ร้อยเวรออกมาไหมครับ กำลังมาป่ะ ส่วนควร
ชัดเจนเพศหญิงเนาะ ประมาณ6 หรือ 7 เดือน
7 เดือนเตะ
เฮ็ดขาลอยซอยไว้ดิ
ง่ายง่าย เบิ่งบ่เลยก็แล้วดีโตก็ดี ไม่ใช่ล่ะ ต้องสามคน มีคำเดียวออกทีวีแล้ว อย่าไปเหยียบไม่ให้เหยียบไม่
ส่งเสริมมองกล้องนี่น้ำแน่ออกทีวีหน่อย
ครับ
ไม่เหยียบนะ
ใช่เลย
ชื่ออะไรครับ ผู้ใดเป็นคนเห็นคนแรก
ประมาณ3 โมง
เดี๋ยวนี้เกือบ4 โมงแล้ว
ช่องมา
เดี๋ยวตรงนี้หน่อยตรงกลางนี่
พี่สวัสดีครับ มีคนเห็นเหตุการณ์จะมาศพอยู่ฝั่งนู้น เออ
โทรศัพท์โอ้ย ตรงนี้
ส่งมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเขา ไปเลย
เราอยู่ไหนครับ เรา ตรงนี้ไม่ได้เป็นสายรถใช่ หมอ มีสายรถแค่หญิงแล้วก็หมอนะ